ต่อมาวิชาวิชาเผือกครับ อย่างที่ทราบครับ ไอ้พวกที่เผือกเนี่ยนะ มันอยู่ของมันเองไม่เป็น ชอบมาเผือกใครครับ คือวันๆตอนเนี้ย จะต่อยอดจะต่อยอดของคุณก็คือต้องมาดูลุงพล จะต่อยอดคอมเมนต์จะต่อยอดไลฟ์สด จะต้องมาจับจ้องที่ลุงพล นะครับโอ้ยน่าน่าสงสารนะ น่าสงสารนะ เมื่อวานก็ได้วิเคราะห์ควย นางกุลาไปไปหลายคลิปแล้วนะยังจะมีอีกนะครับแต่ตัดสั้นๆนะครับ ท่านใดที่ไปเป็นกำลังใจนะครับมาดูมาชมนะครับต้องขอบคุณมากๆครับนะ วิชาเผือกนะครับก็คือวิชา เสือกนั่นแหละครับ คำว่าเผือกเสือกเนี่ยก็คือคนที่อิจฉา มีความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้นะครับอิจฉาขนาดไหนครับ ก็อิจฉาจนจะต้องนำเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูดบางคนก็มาพูดแล้วก็ยังพูดเรื่องที่จะแจ้งดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพลอีก ในเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนี้เรียกว่าเขาจะต้องหากินยาวกับลุงพลครับ เขาจะหากินยาวกับลุงพลอยู่แล้วครับก็ปล่อยเขาไปฮะ นะครับ เขาพูดเรื่องอื่นไม่ได้ครับ เขาไม่สามารถไปทำเรื่องอื่นให้สังคมไม่ได้นะครับ ตอนนี้เขาก็จะต้องเผือกลุงพลไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นะฮะ นะฮะ ไปล่าสุดไปพูดเรื่องอะไรนะคือคือเผือกอ่ะต่อไปเขาคือ แก๊งเผือกใช้คำว่าแก๊งเผือกนะครับเผือก นะนิสัยเผือก เผือกไปทุกเรื่อง เขาไม่สนใจเขาไม่ตอบโต้ก็ไม่สนใจกูจะเผือก <laughs> นะฮะเจ็บปวดเจ็บใจอะไรนักหนา นะฮะ ไม่รู้เกิดมาแล้วก็เจ็บใจอะไรกับลุงพล แต่ลุงพลก็ไม่สนแล้วครับมันเป็นที่เอกชนครับ <laughs> โอ้ยบักฮาขัวเออว่าสิบดาล่ะ มันเป็นที่เอกชนเขา เขามี เอฟ ซี เขามีคนรัก อย่าไปเผือก เอฟ ซี เขา เอฟ ซี เขามายังไงเขาก็ต้องมั่นใจมีความสุขในการมาของเขาคือคุณคุณไปยุ่งเขาทำไม มันเป็นเรื่องของเขามันเป็นที่ของเอกชนเขา แสดงว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถที่จะไป ทำคอนเทนต์จรรโลงสังคมอยากให้คุณน่ะชักชวน เอฟ ซี ของคุณเนี่ย ไปทางบุญกุศลไปทางเจริญบ้าง อย่ามาทำให้ เอฟ ซี ของคุณต้องมานั่ง นั่งเครียด นั่งโกรธนั่งเครียด เอานะครับวันนี้ครับโอ้โหนะครับแม่นะฮะคนบางคนนะครับโอ้โหหลอกลวง โอ้โห โกหกหลอกลวง เอฟ ซี นะครับโอ้โหครับผม ให้เงินเข้ามาทัวร์เข้ามานั่นมานี่ครับเรียกว่าเขาฝันหวานเลยครับที่จะต้องมาได้รับการต้อนรับอย่างดีห้าดาวโอ้โหไม่รู้มาทำยังไงครับ มึงเผือกเขา เขาจะเป็นอะไรทำยังไงเนี่ยเขามีความสุข เอฟ ซี เขามีความสุข นะครับ เอฟ ซี เขามีความสุข นะฮะ ทุกคนไปมีความสุขอาจารย์ไปก็อาจารย์มีความสุขไม่ได้คิดว่าไปต้องโอ้โหเออกระเลิกต้องระดับ ห้าดาวไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอก ไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอก นะครับบอกเลยนะครับไม่มีใครคิดอย่างนั้น บางคนได้ข่าวว่า มีหลายเรื่องนะครับอันนี้ได้ยินมานะ เช่น คุณจะต้องเจออะไรบ้างต่อไปเนี่ยเห็นไป ข่มขู่คนนั้นคนนี้ว่าจะมีการตะครุบตัวคนนั้นคนนี้นะครับ เห็นบางคนก็น่าจะเจออยู่หลายเรื่องหลายคดีอยู่นะ ก็อ่ะตามกรรมนะครับหมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรมนะนะครับอย่าเผือกมากเลย ต่อมาอีกคนหนึ่งที่เผือกครับ อย่างที่ทราบครับ เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นคนแบบนี้นะครับ นะ สองสามปี คุณคือต้นเหตุ ทำให้ พี่สาวและก็พี่เขยคุณต้อง คือต้นเหตุหมายความว่า จะทำทุกอย่างเพื่อให้อย่างที่คุณจะให้ ลุงพลเป็นเหมือนคุณนรินทร์นั่นแหละครับ จริงๆแนวทางของพวกเขาเนี่ยจะให้ลุงพลเป็นเป็นแบบคุณนรินทร์ แต่จะต่างกันนิดหนึ่ง ไม่รู้ตรงไหนนะ แต่ ลุงพลมี เอฟ ซี คุณนรินทร์เขาไม่มี เอฟ ซี แต่ทั้งสองคนเป็นชาวบ้านเจอแบบเดียวกัน เจอความไม่ยุติธรรมตั้งแต่เริ่มต้น เอาเป็นว่าคุณ นรินทร์เป็น เป็นโมโมเดล คุณนรินทร์เป็นโครงสร้างโครงสร้างของการ กล่าวหาใส่ร้ายเนี่ย คุณนรินทร์เนี่ยดูจะเป็นโมเดล เชื่อมมาหา ลุงพล ไม่มากก็น้อย นะครับไม่มากก็น้อย เรื่อง อนาจารเด็กคนเดียวทำแต่ยังลอยนวลอยู่ แต่เหตุทำให้น้องผลไม้หายไปจากหมู่บ้านแล้วกลายเป็นศพ อันนี้มันไม่ใช่การเกิดจากการกระทำแบบแบบคนเดียวแบบมีอารมณ์โทสะชั่ววูบโมโหชั่ววูบแล้วก็ลงมือทำซึ่งมันไม่ใช่ นะครับ ป่านนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่น้องเสียชีวิตนะครับ และป่านนี้ยังไม่ทราบสถานที่ที่น้องเสียชีวิตก่อนที่จะไปอยู่ตรงนั้น เพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครเชื่อว่าเด็กจะเดินไปแล้วก็เสียชีวิตไม่ใช่ แต่ทำไมข้อมูลเหล่านี้มันไม่คืบหน้า ทำไมข้อมูลอย่างนี้มันไม่คืบหน้า เด็กตายยังไงก็ยังไม่รู้ไม่แน่ชัดมันเป็นการสันนิษฐาน เพราะมันไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จุดเกิดเหตุ เอาไปซ่อนที่ไหนก็ยังไม่รู้ เป็นคดีเดียวที่ยังเป็นปริศนาทุกวันนี้ นะครับ ก็เลยอยู่ในจินตนาการว่าจะต้องมีคน มาอุ้มไปก็จะต้องมีมีคนเอาไปขังไว้ และจะต้องมีคน ไปเห็นแล้วเสียชีวิตแล้วก็พยายามเคลื่อนศพไปไว้ ข้างบน มันเป็นจินตนาการกันอยู่ตอนนี้ แล้วก็ค่อยๆไปหาว่าแล้วใครอุ้ม จะอุ้มยังไง ก็เลยเป็นปริศนาเช่น อุ้มตอนไปรับพระเนี่ยเป็นปริศนา ทั้งที่มีคนหาในหมู่บ้านไม่เห็นตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ไม่เห็นในหมู่บ้านตั้งแต่แปดโมงครึ่ง จู่ๆมาบอกว่าลุงพลมาจากสวนก่อนนะ เด็กมานั่งรออยู่แล้วกัน เด็กมานั่งรออยู่ตอนลุงพลไปรับพระทั้งที่ในหมู่บ้านหาตั้งแต่แปดโมงครึ่ง นี่มันสนุกนะฮะ คดีนี้สนุก แต่ถ้าเราวิเคราะห์ไปเนี่ยคดีน้องผลไม้เนี่ยมีคนน่าจะมีคนเกี่ยวข้องเยอะ น่าจะมีคนเกี่ยวข้องเยอะ หนึ่งวิเคราะห์นะครับหนึ่ง น่าจะมี เหตุเหตุบางอย่าง ที่จะต้องลงที่เด็ก สอง น่าจะมีการผิดพลาด อย่างหนึ่งอย่างใด เช่นต่อรองเช่นนั่นเช่นนี่ สาม มันพลาดแล้วทีนี้น่าจะมีคนมารู้ทีหลังแล้วก็ กลายเป็นว่า ร่วมกันรับรู้แล้วก็ช่วยกันปกปิดบิดเบือนอำพรางซ่อนเร้น ดังนั้นคนจะรู้ในวงกว้างไปเรื่อยๆคนจะรู้วงกว้างไปเรื่อยๆดังนั้นเขาเชื่อมั่นว่าน่าจะ มีฝ่ายปฏิบัติการหลังจากน้องเสียชีวิตแล้ว ต่อมามีฝ่ายรับรู้ปกปิดบิดเบือนอำพรางซ่อนเร้นไปด้วยกัน น่าจะ มากกว่าห้าคน มันจะต่างจากคุณนรินทร์นะครับ ส่วนของของคุณนรินทร์เนี่ยก็งงนะ ผู้ลอยนวลคนไหนที่สามารถที่จะ ปกปิดตัวเองแล้วก็พยายามที่จะให้คุณนรินทร์เป็นเป็นแพะได้เนี่ย เอ๊ะมันต้องมีคนมี มีอิทธิพลอีกไหมเนี่ย คนลวนลาม อนาจารเด็กต้องเป็นคนมีอิทธิพลหรือเปล่า อันนี้เราก็วิเคราะห์กัน นะครับ เพราะว่าทำไมต้อง นำคุณนรินทร์ไปโดยที่ไม่มีการสอบสอบปากคำ คือเอาไปดื้อๆแล้วพยายามไปให้รับสารภาพเพราะว่าคุณนรินทร์บอกว่ามีการบังคับให้รับสารภาพ